อ่ะมี เอฟ ซี ทักมาปรึกษานะครับผม อ่า แก้อาการ นกหอบนะครับผม นกหอบนกเสียงไม่ใสนะครับผมแก้ยังไงให้ผม อธิบายเป็นขั้นตอนให้ละเอียดนะครับผมก็มาจัดให้ในคลิปนี้นะครับผม อ่าพอดีก็เพิ่งว่างได้ทำคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก่อนอื่นมาอธิบายเลยนะครับผมอ่า แก้หอบกับแก้นกเสียงแหบใช่ไหม อ่าผมเคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับผมแต่วันนี้จะมาบอกแบบ ละเอียดนะครับผมให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันนะใครมีใครมีนกที่มีอาการดังต่อไปนี้ก็สามารถ ทำได้แก้ได้นะครับผมให้เพื่อนๆอ่าที่ได้ฟังนะมีความรู้ติดตัวไว้นะครับผมเผื่ออาการนกเพื่อนๆวันไหนมีเสียงแหบนะบางครั้งนะครับผมนกเรานะมันกินน้ำ น้ำโจกเดิมเพื่อนๆไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำไม่ค่อยได้ล้างนะ น้ำมันลื่นๆเหนียวๆเห็นไหมในโจกถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยได้เปลี่ยน มันเป็นแบคทีเรียเหมือนกันนะผมมันกินบ่อยกินบ่อยกินบ่อย มันสะสมนะครับผมเพราะว่าสะสมทีนี้มันเป็นในนู้นเลย เพราะว่าสะสมเยอะๆนะครับผมมันก็เป็นแบคทีเรียที่ลำคอนกก็เลยออกมาเสียงแหบนะ นี่อีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมนกกรงหัวจุกเพื่อนๆให้กินน้ำประปานะมันมีคลอรีนนะครับผมคลอรีนมันกัดคอทีนี้นกออกมาเสียงแหบเสียงแห้ง เออวันนี้เราก็เอาวิธีการมาแก้ให้เพื่อนๆกันนะก็มาลองฟังในคลิปนะว่าผมบอกไปให้ไปแก้ อย่างไรบ้างนะครับผม อ่าก่อนอื่นเลย <coughs> มาแก้ที่ตัวเลขเลยนะครับผม จากการที่ผมได้ทดลองนะครับผมอ่านกกรงหัวจุกที่ได้แก้อ่าโรคหอบนะ เออนกหอบนกอ้าปากไม่หยุด นกเหนื่อยง่ายนะครับผมมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วใช้ได้ผลนะครับผมเออคลิปนี้ผมก็เลยมาแก้ปัญหาให้นะ ไม่ว่าใครที่ทักมาปรึกษานะครับผมถ้าผมมีข้อมูล ที่คิดว่าเพียงพอก็จะมาทำคลิปให้แบบนี้นะครับผม อ่ามาอันแรกเลยแก้อาการหอบก่อนเลยนะหอบนี่เหมือนที่ผมเคยบอกไปเลยนะครับผมให้ใช้ ตัววิตามินซีนะครับผม วิตามินซีตัวไหนใช่ไหมวิตามินซีที่เด็กกินเป็นเม็ดส้มๆนะครับผม อ่า ให้เรานำมารักสี่ห้าเม็ดนะครับผม บดให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำไปให้นกกินนะ ตัววิตามินซีนี้นะครับผมมันจะแก้อาการให้นกที่อ้าปากหอบๆเยอะๆ ที่ว่าพอตากแดดนิดเดียวอ้าปากเหนื่อยนะครับผม โดยเฉพาะนกกรงหัวจุก นกเขาอะไรนกที่เพื่อนๆรักเพื่อนๆสามารถเอามาทำได้นะเพราะว่ามันจะช่วย ลดอาการหอบอาการเหนื่อยให้หายไปนะครับผมนกเพื่อนๆจะได้ เออไม่ใช่โดนแดดแล้วลิ้นห้อยลิ้นห้อยอย่างเดียวนะครับผมมีอาการเหนื่อยอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองทำกันได้วันนี้จะอธิบายให้ละเอียดนะ ขั้นแรกเพื่อนๆไปซื้อที่ อ่าร้านหมอนะเขามีขายนะวิตามินซีนะครับผม เออเพื่อนๆไปซื้อมาเลยแล้วเพื่อนๆใส่ไปสักสี่ห้าเม็ดใส่ไปในแก้วน้ำนกนะเราบดบดให้ละเอียดเลยแล้วใส่ไปในแก้วน้ำนกแล้วใส่ปริมาณน้ำอ่าสักครึ่งแก้ว อ่าคนๆแล้วเอาไปให้นกกินนะสูตรนี้นะครับผมจะเป็นอาการแก้โรคหอบของนกกรงหัวจุกหรือว่า นกเขาชวาอะไรของเพื่อนๆนะครับผมอ่า แล้วก็มาต่อนะเมื่อกี้แก้โรคหอบไปแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราแก้โรคหอบไปแล้วก็มาต่อที่โรคที่ว่านกกรงหัวจุก เสียงแหบ อ่าก็ได้บอกไปแล้วสองสาเหตุหลักให้เพื่อนๆกันสองสาเหตุที่ผมบอกไปด้วยนะคือให้กินน้ำประปา อ่าเป็นที่มาของนกเสียงแหบเหมือนกันนะครับผม อืมแล้วก็จอกน้ำเดิมๆที่ว่ามันเป็นน้ำลายนกลงนะเป็นแบคทีเรีย ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้มาบอกให้เพื่อนๆได้ระวังเออได้รู้กันนะครับผม แล้วก็นกเสียงแหบผมบอกตลอดนะแก้ด้วยฟ้าทลายโจรนะเพราะว่าฟ้าทลายโจรมัน กำจัดแบคทีเรีย เราเอาให้กินยังไง วันนี้อธิบายให้แบบละเอียดนะคือเราไปที่ร้าน ยาร้านหมอ หรือร้านโบราณนั่นเลยครับผม หรือว่าเซเว่นที่มีเขาที่เขาขายฟ้าทลายโจรนะครับผม แบบแคปซูลเราก็เอามาละลายใส่แก้วนะครับผมอ่าใส่น้ำสักครึ่งแก้วนะครับผมแล้วก็ละลายสักสองแคปซูล ละลายให้เข้ากันให้ดีนะเพื่อนๆอย่าให้มันเป็นไปเป็นผงนะเพื่อนๆจะต้องตีให้น้ำละลายเข้ากับตัวเดียวนะ เออทีนี้แก้ปัญหาได้เลยนะนกเพื่อนๆจาก เสียงแหบเสียงยาหายแหบนะเพราะตัวฟ้าทลายโจรนี่มันกำจัดแบคทีเรียในลำคอนะเออ มันแก้กระหายนกได้นะมันแก้หลายๆอย่างนะครับผมตัวฟ้าทลายโจรโควิดยังโควิดที่เป็นเชื้อโรคมาพอกที่คอยังหายเลยคิดดู เลยเอามาฝากนะวันนี้ทั้งเก้งหอบและก็ อ่าเสียงแหบ เอามาฝากนะครับผมไหนๆก็ได้ให้คำปรึกษาไปแล้วก็ มาจัดเป็นคลิปเพื่อเป็นอ่า แนวทางให้คนที่มาด้านหลังนะคนมาหลังๆจะได้รู้ว่า เออนกเราเป็นอาการนี้อาการนี้เอาไปแก้ตามนี้นะครับผม หรือใครมีปัญหาก็สามารถ ปรึกษาได้ ผมจะบอกเท่าที่รู้นะครับผมอะไรไม่รู้ก็ผมจะถามผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มนี้ก็มีเยอะหลายคนที่เก่ง เออ หรือว่าอ่าประสบปัญหาอะไรอยากปรึกษาก็พูดคุยกันได้นะครับผม อ่า จะเน้นทางเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะครับผม อืม ผมผมก็ได้รวบรวมคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกมา สี่พัน แล้วตอนนี้ เข้าสู่ สี่พัน ซับสไครบ์นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะครับผม และคลิปนี้ที่ได้จัดทำเพื่อแก้นกโรคหอบและอ่า นกเสียงแหบเออ ที่ได้แก้นะ เป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับผมสำหรับนกกรงหัวจุกนะ เลี้ยงไปสักระยะนกหอบเลี้ยงไปสักระยะนกอ่ายังไงอะ เสียงแหบเสียงไม่แหลมเหมือนเดิมเสียง หลายๆอย่างนะครับผมแต่ละอย่างของนกกรงหัวจุกนี่คือเรา ปล่อยปละละเลยไม่ได้เลยนะแป๊บเดียวนิดเดียวคือเรียบร้อยนะครับผมเราต้องดูแลใจใส่เป็นพิเศษนะยิ่งใกล้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกแล้วนะครับผมเราจะต้องอ่ายังไงอะ ดูแลนกให้ดีนะเผื่อเขาจัดการแข่งขันมีเงินรางวัลมากขึ้นเยอะขึ้น เอ่อเพื่อนๆจะได้ไปร่วมกันได้นะครับผมอาจจะมีหน้าใหม่ขึ้นมาเล่นกันเยอะ ก็เป็นข่าวที่ดีนะเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผมยิ่งมี คนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะนะครับผมยิ่งทำให้อ่า ความต้องการนกเก่ง อ่าเพิ่มขึ้นจากตลาดมากขึ้นนะทีนี้มันก็ทำให้ อ่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกมันน่าเลี้ยงขึ้นนะมันเข้มข้นขึ้นแล้วก็ การแข่งขันก็จะสูงขึ้นนะครับผม แต่มันจะพ่วงไปด้วยหลายๆอย่างนะครับผมอาหารการกินของนกกรงหัวจุกเออเห็นไหมอาชีพปลูกกล้วยขึ้นมาอาชีพ ปลูกผลไม้มี ปลูกปลูกกล้วยให้นกก็ มีคนคิดหลายคนเลยเพื่อนๆลองคิดดูนะ ต้องจะปลูกกล้วยก่อนนะ เออและสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะคลิปแก้ อ่า นกเสียงแหบแก้หอบ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะหรือว่าใครมีเทคนิคที่ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ